สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน นิวนิวเอวเด้งร่ำไห้ ตั้งตัวไม่ทันหลังเติ้ล ธนพลถูกตัดสินจำคุกคดีขโมยไฟหลวง เรียกได้ว่าทำเอาช็อกทั้งโซเชียล เมื่อศาลฎีกาได้อ่านคำพิพากษาเติ้ล ธนพล อดีตนักแสดงชื่อดังในข้อหาลักทรัพย์ โดยพิพากษายืนตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ให้จำคุก 1 ปีโดยไม่รอลงอาญา และล่าสุดขอให้กำลังใจเมื่อนิวนิวเอวเด้งร่ำไห้ตั้งตัวไม่ทัน หลังเติ้ล ธนพลถูกตัดสินจำคุกคดีขโมยไฟหลวง โดยงานนี้นิวนิวเอวเด้งก็ได้เคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กครั้งแรกหลังร้องไห้ว่า ขอบคุณสื่อทุกแห่งที่ติดต่อเข้ามา วันนี้นิวไม่พร้อมตอบคำถามทุกคนได้ เพราะนิวตั้งตัวไม่ทันกับสิ่งที่นิวเจอ นิวขอเวลาก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่รักและเมตตาพี่เติ้ลกับนิวค่ะ แฮชแท็กนิวนิวเอวเด้ง แฮชแท็กเติ้ล ธนพล ในขณะที่เพื่อนสนิทนิวนิวเอวเด้งโพสต์ภาพเธอขณะร้องไห้และระบุข้อความว่า สงสารเพื่อนจับใจร้องไห้ไม่หยุดเลย รักมึงนะเว้ย มึงต้องเข้มแข็งดิวะ มึงเก่งอยู่แล้วเพื่อน บอกเลยจากสาย 4 ไปรังสิตแต่แค่ปากซอยถ้ามึงเป็นแบบนี้ แฮชแท็กนิวนิวเอวเด้ง กูขับรถมาเพื่อมึง กูรู้ว่าคำว่าไหวของมึงคืออะไร เพราะคบกันมาหลายปี มึงปากแข็ง รักมึงนะ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ